สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เรากลับมาอัปเกรดน้องavanteกันต่อนะ ก็ เล่าให้ฟังก็คงจะเห็นภาพอยู่นะว่า หลังจากที่แต่งไปประมาณนี้เอาไปวิ่งมาก็คือ โค้งแรกก็บินเลยนะ <laughs> เพราะงั้นก็เลยไม่มีคลิปอะไรหรอกเพราะว่าโค้งแรกก็บินมันจะดูไปทำไมใช่ปะ แต่ว่า เรามาดูสาเหตุที่โค้งแรกก็บินของมันกันดีกว่านะ หนึ่งก็คือเราเปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ที่เร็วมากนะมอเตอร์ที่เร็วมากเนี่ยก็มีโอกาสทำให้เราหลุดรางอยู่แล้วใช่ไหมมันมีความแรงมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือล้อของเรา การที่ล้อของเรากว้างออกไปอ่ะไม่ใช่ปัญหานะ แต่การที่ล้อของเราหมุนพร้อมกันอย่างเงี้ยอย่างเดียวอ่ะเนี่ยคือปัญหา เวลาที่ รถของเราอ่ะ ชนกำแพงใช่ไหมสมมุติว่าตรงนี้เป็นกำแพงเนี่ยพุ่งก็ชนกำแพงเนี่ยตืด มันก็จะพยายาม พลิกตัวไปอย่างนี้ ออกนอกรางไป ใช่ไหม ปื๊ดออกไปอย่างนี้ งั้นถามว่าล้อกว้างมันก็ช่วยค้ำยันลงไปมันก็ดีใช่ไหม แต่ว่าทำไมมันถึงยังหลุดราง นั่นก็เป็นเพราะว่าจังหวะการหมุนของล้อเนี่ย มันหมุนพร้อมกัน แล้วคือข้างในอ่ะเส้นทางมันสั้นอย่างที่บอกเวลาเราเลี้ยวนะเส้นทางมันสั้น ด้านนอกเส้นทางมันจะยาว มันก็เลยส่งผลให้รถอ่ะมันเสียอาการไม่สามารถเลี้ยวได้ดีแล้วมันก็เลยหลุดรางออกไป วิธีแก้เนี่ยก็มีอยู่2วิธีวิธีที่คนส่วนใหญ่เขาชอบใช้กันก็คือเขาจะเปลี่ยนยางนะเขาจะใช้ยางที่มันเป็น super hard มันจะลื่นหน่อย พอยางมันลื่นหน่อยเนี่ยล้อหน้าล้อหลัง ล้อซ้ายล้อขวาไม่เท่ากันมันก็ยัง ไม่เสียอาการ นะอันนั้นก็คือวิธีการ แต่วิธีที่ชอบใช้ก็คือใช้เป็น ล้อเฟืองนะ ก็เคยอธิบายไปแล้วนะที่ทำให้ล้อของเราอ่ะ อันนี้ไปได้มากกว่าด้านในนะมันก็จะทำให้มันเลี้ยวดีขึ้น เราก็จะมาเปลี่ยนล้อเฟืองกันนะแล้วหวังว่ามันจะเลี้ยวผ่านสักโค้งสองโค้งก็ยังดีนะไปแกะกันดีกว่า แล้วก็ต้องไม่ลืมลูกปืนสุดเจ๋งของเรา Fluorine Coat ด้วยนะ เราก็ทำการชำแหละเอาล้อหน้าล้อหลังออกนะ โอเคก็ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะประกอบให้ดู1ล้อนะ โดยที่ล้อเนี่ยเขาจะมีชิ้นส่วนที่เป็นของเขาเองนะ มีแค่เฟืองตรงกลางที่ใส่อันไหนก็ได้ ก็จับคู่ให้ถูกต้องนะมันจริงๆมันใส่ประกอบผิดไม่ได้หรอก สำหรับยางเนี่ยเขาจะให้ยางเป็นยางที่เรียกว่ายางออฟเซ็ตนะก็อธิบายให้ฟัง ยางออฟเซ็ตเนี่ยก็คือยางที่มันสูงด้านหนึ่งเตี้ยด้านหนึ่งนะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาด้านสูงเนี่ยไว้ด้านใน หรือเอาด้านสูงไว้ด้านนอกก็ได้นะ ซึ่งความต่างของมันก็คือถ้าเราด้านสูงไว้ด้านในเนี่ย เขาจะมีความเร็วที่มากขึ้นนิดหน่อยนะแต่ตอนเลี้ยวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเสถียรเพราะเขาไปเน้นเรื่องความเร็ว contact ของเขามันจะอยู่ด้านในมัน วงเลี้ยวเขาจะแคบลง เส้นเดินทางของล้อมันจะแคบลง แต่ว่าพอมันไปอยู่ด้านนอกเนี่ยมันก็จะได้ความเสถียรความ balance ในการที่จะดันตัวเองไม่ให้ล้มมากขึ้นนะไม่ให้ปลิวออกจากรางนะ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะซึ่งส่วนตัวก็จะใช้แบบดันออกด้านนอกนะเพราะว่า เน้นเลี้ยวที่ดีนะเน้นอยู่ในรางให้ได้อย่าไปซีเรียสเรื่องความเร็วที่สุดในโลกขนาดนั้น โอเคก็มาประกอบกันนะวิธีการประกอบก็คือเราใช้เจ้าเฟืองเนี่ยนะเขาเรียกว่าล้อเฟืองมันต้องมีเฟือง เราก็วางเฟืองเข้าไปสองฝั่งนี้แล้วก็เอาแกนล้อตรงกลางเนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บ มันก็จะพอดีอย่างนี้นะ เสร็จแล้วฝาครอบล้อของเราเนี่ยเขาก็จะมีรูที่ตรงกันนะมันใส่ผิดไม่ได้นะเราก็ประกอบเข้าไป ให้มันดังแก๊ก อึ๊บ ดันเข้าไป อึ๊บนี่อย่างงี้มันจะล็อกเข้าไปอย่างงี้เรียบร้อย ก็แข็งแรงดีแค่นี้ แกนตรงนี้ก็หมุนได้นะเดี๋ยวพอเสียบล้อแล้วมันจะหมุนได้ เราก็จะรู้ได้ว่าเป็นล้อขวานะอันนี้คือตัว R ก็ล้อขวาด้านหน้านะ เวลาใส่ยางเนี่ยก็คือจริงๆใส่อะไรก็ได้นะแต่ว่าคือถ้าเอาชัวร์มันเคยยางหลุดให้แปะเทปกาวลงไปนะต้องซื้อเองนะในเซ็ตไม่มีให้ เราจะพันเทปกาวอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลอกออก ปึ๊บออกสิจ๊ะ โอเค ก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะ แล้วเราก็ใส่ยางเข้าไปนะก็ออกแรงหน่อย ฮึบ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเค เรียบร้อย ก็คลึงๆหน่อยนะมันจะได้เข้าไปพอดีพอดี แค่นี้แหละ ประกอบยางไม่ได้มีอะไรมากไม่พิสดาร ก็จะได้ยางที่หน้าตาอย่างนี้นะหันออกด้านนอกเพื่อให้การเลี้ยวแบบดีมากขึ้น ก็เดี๋ยวประกอบ4อันแล้วมาดูกันนะว่าใส่แล้วเป็นไง ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็ใส่ตาไก่ของเราก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ต้อง จระบีตาไก่ให้เรียบร้อยนะ เราก็มาประกอบล้อเข้าไปนะ ล้อหน้าเราใช้แกนยาวนะ เวลาประกอบไอ้เจ้าล้อเฟืองเนี่ยนะอย่าใส่ผิดด้านนะ L ซ้าย R ขวานะ แล้วก็ ค่อยๆดันมันเข้าไปนะไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าล้อเฟืองเนี่ยโดยพื้นฐานตัวเขามันบอบบาง ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ ล้อเขาจะหมุนไปด้านหน้าอย่างนี้ได้นะ ถึงจะถูกต้อง อันนี้คือถูกนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะคอมโบ กันชนสไลด์กับล้อเฟืองแล้วก็กว้างนะหน้ากว้างก็ เฉียดพอดีเป๊ะเลยนะแบบมิลเดียวเลยนะ <laughs> ก็ระวังหน่อยละกันนะแต่ถ้าใครใช้เป็นกันชนแข็งแบบไม่ใช่กันชนสไลด์ก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่นี้ก็น่าจะใช้งานได้นะเดี๋ยวเรา ได้ไปลองเลี้ยวกันนะ <laughs> ก็มาลองเช็คกันนะว่าเขาใช้งานได้ปกติ ถูกต้องโอ้ล้อหมุนไปข้างหน้าดีมากนะถูกต้องถูกต้อง โอเค เนี่ยล้อเขาต้องหมุนไปด้านหน้าอย่างนี้นะ เท่านี้เวลาตอนที่เขาเลี้ยวอ่ะ ฟืดล้อนอกมันจะไปได้มากกว่าล้อในหน่อยหนึ่งนะเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เกิดแรงที่ฝืน จนเกินไปก็จะทำให้เราเลี้ยวได้ดีขึ้นเท่านี้เราก็มีเปอร์เซ็นต์เลี้ยวผ่านมากขึ้นแล้ว แล้วก็ที่ยังขาดอีกนิดหน่อยก็คือ roller ด้านหลังนะเดี๋ยวจะใส่เป็น roller 2ชั้นแหละ แล้วก็พอติด roller 2ชั้นให้นะก็จะติดเจ้ากันชนไฟเบอร์ของเก่าอันนี้ให้นะ เพื่อความแข็งแรงนะ ก็คืออย่างไอ้เจ้าเสาเนี่ยที่ไปบินหลุดรางมาจริงๆเสางอเลยนะนี่ก็บิดกลับมา เพราะงั้นเราก็จะติดเพื่อให้มันช่วยกันรับแรงนะมันจะได้ พังยากหน่อย แล้วมาดูอาการกันว่าเขาดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือว่ายังไงแค่ไหนนะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย